สวัสดีครับ วันนี้จะมา ทำแบบของอาจารย์จังหวัดนะครับ แบบ heat loss นะครับเรื่องการหาแรงเสียดทานภายในท่อนะครับ heat loss วัตถุประสงค์ของการทดลองนะครับ เพื่อศึกษาการเปลี่ยนแปลงอัตราการไหลภายในท่อนะครับเพื่อศึกษารูปแบบของไหลภายในท่อนะครับ 3เพื่อศึกษาการควบคุมของเหลวภายในท่อนะครับ 4เพื่อศึกษาการลดแรงเสียดทานภายในท่อนะครับ 5เพื่อฝึกฝนทักษะและกระบวนการคิด และการศึกษาค้นคว้าสืบค้นข้อมูลตลอดจนการนำมาประยุกต์ใช้งานในชีวิตประจำวัน สองนะครับ ขั้นตอนการทดลองนะครับ 1เตรียมชุดทดสอบอัตราการไหลให้พร้อมและเปิดเครื่องให้ปั๊มน้ำทำงานนะครับ 2ครับ เลือกเส้นทางที่จะใช้น้ำไหลผ่านเพื่อทดลองอัตราการไหลนะครับ 3ครับ อ่านค่าที่มานอมิเตอร์นะครับ แล้วบันทึกผลการทดลองนะครับ 4ปรับโฟลว์มิเตอร์นะครับ เพื่อกำหนดค่าอัตราการไหลนะครับ ตัวอย่างนะครับต้องทราบ heat loss ที่ไหลผ่านท่อ 3/4 PVC นะครับ 1เปิดวาล์วให้น้ำไหลผ่านท่อ 3/4 นะครับ 2อ่านค่าความแตกต่างระหว่างทางเข้าและทางออกของท่อนะครับ โดยการอ่านจากมานอมิเตอร์นะครับ มานอมิเตอร์แบบประหลอดนะครับ แล้วบันทึกผลการทดลองนะครับ 3ครับ สรุปผลการทดลองนะครับจากการทดลองพบว่าอัตราการไหลของน้ำเมื่อไหลผ่านอุปกรณ์เช่น วาล์วหรือข้องอ 90 องศาข้อต่อ 3 ทางหรือข้อต่อตรงนะครับ ต่างๆจะทำให้อัตราการไหลมีค่าน้อยลงนะครับ เนื่องจากเกิดจากการสูญเสียพลังงานจากการไหลผ่านท่อนะครับ และอุปกรณ์ต่างๆ ด้วยเหตุนี้จึงส่งผลให้ผู้ออกแบบหรือผู้ทำงานสามารถนำความรู้ที่ได้จากการทดลองครับ เพื่อนำไปเลือกซื้อปั๊มน้ำที่มีกำลังส่งให้เหมาะสมกับการออกแบบนะครับ งานที่ออกแบบนะครับ ขอบคุณครับ